สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับการปลดล็อกสัตว์เทพกันนะสำหรับการปลดล็อกอันนี้นะทำให้ค่าพลังของเรานะก็เพิ่มขึ้นมากๆเหมือนกันนะซึ่งสำหรับการปลดล็อกสัตว์เทพนี้นะครับก็จะมาในวันที่ 43 นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาปลดล็อกเพิ่มเติมกับสัตว์เทพที่ผมเคยปลดล็อกไปแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับสัตว์เทพอันนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าตอนนี้ผมปลดล็อกไปแล้ว 4 ตัวนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราปลดล็อก สัตว์เทพนะครับ 3 ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเปิดช่องได้ 1 ช่องด้วยกันนะก็สามารถใส่สัตว์เทพได้ไปอีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราปลด4นะฮะปลดเป็นกรอบเขียวแบบนี้ 4 ตัวนะครับ เราก็สามารถใส่สัตว์เทพได้ถึง 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะเพิ่มจากการลงนะนี่นะครับ การลงทับสัตว์เทพเนี่ยครับก็จะลงได้ทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะทำให้ความสามารถของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็แน่นอนนะครับ อันนี้ปลดพลังไปแล้วเนาะตรงนี้ก็คือ 4 ตัวนะครับ เราจะมาปลดพลังกันเพิ่มนะฮะตรงนี้เพิ่มอีกนะครับเดี๋ยวผม อัปเกรดก่อนนะ นะฮะ ยังไม่อัพนะ อัปเกรดขั้นนะฮะในส่วนตรงนี้นะเหลืออีก 4 ตัวนะครับ ในส่วนของสัตว์เทพแดงนะครับ ก็ผมจะทำให้เป็นสัตว์เทพเขียวนะ อีก 4 ตัวด้วยกันนะ เดี๋ยวมาดูค่าพลังกันนะครับ ก่อนที่ผมจะมาอธิบายความสามารถเพิ่มเติมหลังจากที่เรานะปลดล็อกนะให้เป็นในกรอบเขียวนะครับสำหรับในส่วนของพวกนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาปลดกันนะครับ ก็จะมีวานอนหิมะนะครับ แล้วก็ในส่วนของแมงป่องยมโลกนะมีลายคฤโหดแล้วก็สุดท้ายคือหมาป่าละโมดว่องไวนะละโมดว่องไวนะครับ ในส่วนตรงนี้นะซึ่งในการปลดล็อกนี่นะครับ ต้องใช้ปลดพลังนะเขาเรียกปลดพลังนะ ต้องใช้ 2 ชิ้นในการปลดล็อกนะ เดี๋ยวผมจะมาแลกนะครับจากในส่วนของร้านค้านะครับ ก็จะมี arena อะไรต่างๆนะให้ครบ 8 นะครับ ก็จะสามารถปลดล็อก ทุกตัวนะได้เลยนะครับอีก 4 ตัวนะครับ ซึ่งในส่วนของการปลดล็อกนี้นะครับ ก็สามารถแลกจาก arena นะครับ แล้วก็มีศึกชิงอำนาจนะครับ ผมก็จะมา เลือกในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของปลุกพลังสัตว์นะครับ 4 ชิ้นนะครับ 8,000 นะ แล้วก็ในส่วนของชนะฟ้าก็มีนะ แต่ผมขอไม่เอาในส่วนตรงนี้นะครับผมก็ไปแลกอย่างอื่นนะครับแล้วผมมาแลกในส่วนภูผาและวาลีด้วยกันนะ ในส่วนตรงนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะ มีหรือเปล่านะ อีก 3,000 นะแลกมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรานะครับมาดูกันนะครับว่าค่าพลังนะจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเกรดนะ ตัวละครไม่ใช่ตัวละครสัตว์เทพนะ ไม่ใช่ตัวละครสิต้องเรียกว่าสัตว์เทพเนาะนะ4ตัวด้วยกันนะที่ผมบอกมานะที่ยังไม่ปลดนะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าปลดล็อกเนี่ยค่าพลังจากตัวหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่มอ๋อต้องใช้เศษอีก50ถูกไหมใช้เศษ50นะยังปลดล็อกไม่ได้อีก2ตัวนะครับ งั้นผมปลดในส่วนของหมีก่อนเลยกันนะหมีร้ายเขาด้วยโหดนะฮะผมปลดมาแล้วนะ ค่าพลังเพิ่มมา5ล้านนะฮะก็ถือว่าเป็นค่าพลังที่เยอะทีเดียวนะ แล้วก็เราสามารถอัพดาวได้นะเห็นไหมฮะ ก็ยังอัพไม่ได้จนถึงไฟเนาะยัง5ดาวอยู่นะ แต่ว่าเรากรอบเขียวเรียบร้อยเลยนะ แล้วก็หมาป่าละโมบเนี่ยนะ เราก็มาอัพนะนะครับเราก็ได้มา5ล้านเหมือนกันนะแล้วค่าพลังก็ปลุกพลังก็จะเพิ่มความสามารถขึ้นอีกนะครับ ในส่วนตรงนี้นะนะครับ ต้อง <laughs> ใช้กว่าที่จะนั่นได้นะ ตอนนี้นะฮะเรามีในส่วนของสัตว์เทพนะมีตอนนี้มีอยู่6ตัวนะครับอีก2ตัวถึงกรอบนะเราต้องมีในส่วนของอะไรครับ50ชิ้นนะมาอัพด้วยนะ ในส่วนตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูความสามารถนิดนึงนะสำหรับในส่วนของสิงโตตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับเพิ่มทักษะเนาะนะฮะแล้วก็เราก็ปลดมาแล้วนะ ในส่วนตรงนี้นะครับก็ปลดมานะเดี๋ยวเรามาดูกันนะในส่วนของการปลดนะ มันจะมีในส่วนของการอัพขั้นนะฮะตรงนี้เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึงนะ มันจะมีบอกนะครับสำหรับก่อนปลุกกับหลังปลุกเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็แน่นอนนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะตอนนี้ยังอยู่ที่ระดับที่20เนาะ20 ดาวนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ ก็จะเพิ่มนะในส่วนตรงนี้นะครับนี่นะ เรามาดูในส่วนตรงนี้ก่อนละกันปลุกพลังนะในส่วนของเลเวล5นะครับก่อนเริ่ม turn ขี้นะครับเริ่มทักษะให้ขุนพลฝ่ายเราทั้งหมด2จุดนะเอฟเฟกต์คืนโทสะจะไม่ได้ผลกระทบจากเอฟเฟกต์อื่นนะครับขณะเดียวกันเพิ่มโบนัส damage 30% แบบล้างไม่ได้นะครับโบนัส critical 20% แบบต่อเนื่อง1 turn นะโอ้โหสุดยอดนะหลังปลุกพลังนะมีการเพิ่มเติมนะครับในส่วนตรงนี้ขณะเดียวกันฝ่ายเรา2คนนะ สุ่มฝ่ายเรา2คนนะเพื่อให้ตาสิงโตลบนะให้ล้างไม่ได้โบนัส damage 10% นะครับนี่นะหลังลงมือทักษะบวก1 turn บวก1ทุก turn ได้สูงสุดบวก2ต่อเนื่องนะ นี่ครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะในส่วนตรงนี้เป็นตรงนี้แล้วครับก็คือขนาดเดียวกันนะ ในส่วนตรงนี้ครับ แตกต่างก็คือตรงนี้ครับหลังปลุกพลังนี่ครับก็เหมือนกันนะอันแรกนะก่อนเริ่ม turn คีเพิ่มโทสะอะไรก็แล้วแต่นะแต่หลังปลุกพลังนี่นะครับก็จะเพิ่มในส่วนตรงนี้นะนี่นะฮะขณะเดียวกันนะครับ จะเป็นสุ่มฝ่ายเรา2คนเนี่ยนะตาลบสิงโตเนี่ยจะล้างไม่ได้ถึง 20% นะเห็นไหมก่อนปลุกพลังเนี่ยนะครับในเลเวล5เนี่ยนะครับเลเวล เขาเรียก15นะตีเลเวล5แล้วกันนะจะได้ไม่งงนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะนะครับเพิ่ม damage นะจาก 10% นะ damage critical 10% นะเป็น 20% นะครับแล้วก็หลังลงมือโทสะนะบวก1นะครับทุก turn ได้ บวก2ต่อเนื่องนะอันนี้เพิ่ม damage critical นะแรงขึ้นนะทำให้เราตีแรงขึ้นในเมื่อในกรณีที่เราติด critical นะความแรงขึ้น อีก 10% นะโอ้โหก็ถือว่าแรงนะ นะครับตรงนี้นะ ต่อมานะครับในส่วนของจิ้งจอกเก้าหางนะตรงนี้นะครับเก้าหางหายนะนะครับตรงนี้เนี่ย ก่อนปลุกนะครับก็เหมือนเดิมนะก็จะเหมือนเริ่มการต่อสู้ลดโทสะฝ่ายศัตรูทั้งทีม4จุดนะครับทุก turn มีโอกาส 50% ในการปล่อยนะทำให้ศัตรูทั้งทีมลดโทสะ2จุดนะโทสะที่ลดไม่ได้ผลกระทบจากการเอฟเฟกต์จากเอฟเฟกต์อื่นนะฮะแล้วก็หลังปลุกพลังนะครับในขณะเดียวกันนะ สุ่มฝ่ายศัตรู2คนเพื่อให้ตาเก้าหางนะที่ล้างไม่ได้คือลด damage นะลด damage critical นะลง 10% นะครับหลังลงมือลดโทสะ -1 ทุก turn สูงสุด -2 ต่อเนื่องนะครับอันนี้เหมือนกันนะแต่ว่าในส่วนเราจะดูในส่วนของพวก debuff พวก buff ของเรานะอันนี้ลด damage ของฝ่ายศัตรูลงนะครับเป็นจาก 10% เป็น 20% นะครับนะครับ ต่อมานะครับก็คือปลุกพลังเนาะอันนี้นะถ้าหากว่าลิงของเราเนี่ยปลด เขาว่าปลดพลังนะปลดล็อกนะครับก็จากในส่วนตรงนี้ครับโจมตีทั่วไป damage ลดลง 30% เห็นไหม นะครับก่อนหน้านั้นก็คือ 20% ก็เพิ่ม 10% เนาะก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะนะเพิ่มมา 10% เท่านั้นเนาะนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่นะ อันนี้ต่างที่นะครับ damage โต้กลับไล่ล่าลดลง 35% นะครับนี่นะตรงนั้นเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็นะในส่วนของอะไรครับในส่วนของ กวางไอ้ในส่วนของแมงป่องผลิตแมงป่องตัวนี้นะครับก็ เพิ่มในส่วนของอะไรครับในส่วนลดเลี่ยง damage เนาะ ใส่ไฟตูเนี่ยจะเลี่ยง damage ไม่ได้นะเพิ่มมาอีก 5% นะฮะในส่วนตรงนี้นะ นะครับแล้วก็และ damage ใส่ตัวละครที่อยู่ใกล้เคียงเป้าหมายจาก8เป็น12นั่นเองนะครับตรงนี้นะก็ถือว่าดีอยู่นะหลังปลดในส่วนของแมงป่องยมโลกนะน่าจะมาปลดนะ <laughs> นะครับต้องหาเศษแมงป่องมาเพิ่มอีกนะฮะ ในส่วนของหมีหนีเฮียหรือโหดนะฮะในส่วนตรงนี้นี่นะครับ ก็นะครับ เส้นบิดชีพเพิ่มนะจาก 5% เป็น 8% นั่นเองนะครับในส่วนของหมีร้ายคฤโหดนะฮะต่อมานะครับแมวพูดโคมแห่งพรนะครับตรงนี้ปลุกพลังเรียบร้อยแล้วนะฮะก็สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับยังมี5ดาวอยู่นะครับก็เลเวล5ผมพูดผิดเลเวล5นะครับอยู่นะก็จากที่เปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนตรงนี้นะก็จะเพิ่มการรักษาเพิ่มขึ้นจาก 20 เป็น 30 นะครับแล้วก็โล่นะครับในส่วนตรงนี้ค่าเลือดของตัวเองที่ถูกหักจะลดลงจาก 20% เป็น 30% นะครับก็ทำให้ทีมถึกขึ้นเนาะทำให้เราถึกขึ้นนะครับในส่วนของแมวนะครับ ต่อมาเป็นหมาป่านะละโมบว่องไวนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ ระบบพลังแล้วเนาะนะครับนี่นะครับก็ นี่ ได้รับค่าโล่นะครับจาก 20 เป็น 25% ของเป้าหมายเพิ่มเติมนะครับตรงนี้นะ แล้วก็เอฟเฟกต์นะในส่วนตรงนี้นะเอฟเฟกต์จะเพิ่มขึ้นนะจากเท่าไหร่ครับจาก 45% นะครับเป็น 60% นะ เอาไม่ใช่ดิเอฟเฟกต์จะเพิ่มขึ้นเป็นจาก 5% เป็น 6% นะครับแล้วเพิ่มขึ้นสูงสุดจาก 45 เป็น 55% นะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็ในส่วนของอะไรครับทุกครั้งนะเป้าหมายค่าพลังชีวิตทุกครั้งได้รับเอฟเฟกต์ heal มีโอกาส จาก 30 เป็น 35 นะที่จะไร้ผลนะและหักลบ SP นะครับของขีดสุดของค่าพลังชีวิตจาก 10% เป็น 12% นะครับก็ถือว่าเป็นตัวดีทีเดียวนะไว้ตีศัตรูนะครับ นะครับแล้วต่อมาก็เป็นสัตว์ส้มนะก็ไม่สามารถปลดได้เนาะนะครับก็จะปลดได้เฉพาะในส่วนของตัวสีแดงเท่านั้นนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าไอเทมมีหรือเปล่านะในการที่เราจะมาทำในส่วนของ สัตว์เทพนะ ไม่มีนะ ไม่มีนะเดี๋ยวก็เปิดไปเรื่อยนะครับในส่วนตรงนี้ละกันนะ <laughs> โอเคครับก็สำหรับสัตว์เทพนะก็เรียบร้อยเนาะนะก็น่าจะเข้าใจ บ้างนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวผมอธิบายอีกนิดนึงนะสำหรับสัตว์เทพเนี่ยนะครับเราสามารถปลดล็อกได้แล้วนะถ้าหากเราทำ15ดาวเนี่ยเราก็สามารถปลดล็อกได้นะครับโดยการใช้ในไอเทมนะไอเทมในส่วนตรงนี้ครับในส่วนหินปลุกพลังสัตว์เทพนะครับแล้วก็เศษตัวละครอีก50นะครับถึงสามารถปลดล็อกได้นะแล้วก็เราปลดล็อกเสร็จปุ๊บนะเราก็ยังไม่สามารถที่จะไป16ดาวได้นะครับเราต้องมีเศษตัวละครนะเศษเขาเรียกเศษสัตว์เทพนะครับอันนี้ผมใช้ไปแล้วนะ เนี่ยมันก็เพิ่มมันก็ใช้เยอะนะครับอันนี้ใช้20อันนี้น่าใช้30นะจะใช้อีก50ผมคิดว่า รวมๆแล้วนะก็น่าจะใช้ประมาณ100กว่า100 150 120เนี่ยนะประมาณนี้แหละครับที่จะปลดตัวหนึ่งนะก็ใช้เยอะนะกว่าจะปลดได้ก็ใช้เยอะนะแสดงว่ากวางเนี่ยนะฮะกวางกับสิงโตเนี่ยนะครับโอ้โหนะ มีเศษเยอะจริงๆนะ <laughs> นะครับ ก็สำหรับในส่วนของการปลดนะปลดล็อกนะในส่วนของสัตว์เทพนะ ก็ขอจบเป็นเท่านี้นะฮะพบกันใหม่นะคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ